ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่เกม rox Next Generation กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม level five กันเหมือนเดิมเนาะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแชร์ข้อมูลที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวโบนัส damage ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว P โบนัสหรือ M โบนัสนั่นเองนะครับ เรามาทำความเข้าใจดีกว่าว่าเจ้าค่าโบนัส damage ตัวเนี้ยมันมีความสามารถยังไงนะครับทำงานยังไง แล้วมันดีหรือไม่ดีกว่าค่าอื่นๆที่เขาทำกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบกับเจ้าตัวโบนัส damage ตรงนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็คงคิดว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้นะครับว่าไอตัว M bonus damage ที่มันบวกเข้ามาเนี่ยที่เขาเขียนว่าค่าคงที่ damage เวทเพิ่มขึ้นเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ และมันมีประสิทธิภาพยังไง แล้วมันมีความน่าสนใจยังไงในเจ้าตัว status ตัวนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัว damage bonus ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างเจ้าตัว Final Damage Bonus อยู่นะครับ ว่าสองค่าเนี่ยมันจะเป็นคนละค่ากันเลย แล้วก็จะมีการทำงานที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ เนื่องจากใครๆก็หลายคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเจ้าตัว Final Damage Bonus ตรงนี้เนี่ยมันมีความสำคัญมากจริงๆ แต่ว่ายังมีใครหลายคนที่ยังไม่รู้ว่าเจ้าตัว Damage Bonus ตัวเนี้ยก็เป็นค่า stat ที่น่าสนใจอีกค่าหนึ่งเช่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูการทำงานของเจ้าตัว Damage Bonus ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งเรามีไอเทมที่จะมาทดลองใช้นั่นก็คือเจ้าโล่ตัวเลเวลสามสิบตัวนี้เลยนะครับ ที่จะมีความสามารถในการบวก Damage Bonus หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ รวมถึงค่า refine ที่มันบวกมาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสาม หน่วยเนาะ และก็ยังมีเจ้าตัว Final Damage Bonus ตรงนี้เพิ่มเข้ามาด้วย เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเลยดีกว่า มาเริ่มทดสอบจากการโจมตีปกติกันก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการถอดโล่ออกไปก่อน แล้วก็มาตีปกติกันดูว่ามันจะมีความแรงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ จะเห็นได้ว่าการโจมตีปกติของตัวละครวิสาตัวนี้ถ้าหากเราถอดโล่ออกไปแล้วเนี่ย damage ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่ง นะครับ อ่าจำตัวเลขเอาไว้ดีๆเนาะ damage จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่ง นะครับ เมื่อเราใส่โล่เข้าไปเนี่ย อ่ะใส่โล่เข้าไป แล้วก็ทำการโจมตีปกติอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งโล่นี้เนี่ยมันก็จะบวก damage bonus หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับ นั่นก็คือ M Damage Bonus หนึ่งร้อยหกสิบสาม นั่นเอง แล้วเราก็ตีดูอีกครั้งหนึ่ง จะเห็นได้ว่าตัวเลขตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น damage อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ damage นะครับ แล้วไอ้ตัวโบนัส damage เนี่ยมันคิดยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงวิธีการคิดเจ้าตัวโบนัส damage นี้ให้ดูนะครับ เริ่มต้นที่ damage หลังที่เราใส่โล่แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสอง ร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ให้ลบกับ damage ก่อนที่จะใส่โล่นะครับ หนึ่งพันหนึ่ง จะเหลือ สองร้อยห้าสิบสาม นะครับ ใน สองร้อยห้าสิบสาม เนี่ยก็คือ damage ที่มีความแตกต่างกันนะครับ ที่มาจากการใส่โล่และไม่ใส่โล่นะครับ ทีนี้ ก็ให้เราเอาค่า damage ตัวที่เราได้ความต่างมาแล้วเนี่ย สองร้อยห้าสิบสาม นะครับ หารด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อย นั่นก็คือ damage ตั้งต้นก่อนจะใส่โล่นะครับ และคูณด้วย หนึ่งร้อย ก็จะกลายเป็นเปอร์เซ็นต์ที่จะมีความแตกต่างเพิ่มขึ้นมานะครับ นั่นก็คือ ยี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันนี้ก็จะเป็น damage ที่เพิ่มเติมเข้ามาหลังจากที่เราใส่โล่แล้วนะครับ ก็ความแรงก็จะอยู่ประมาณนี้เลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวโบนัส damage เนี่ยจริงๆมันจะบวกเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เท่านั้นนะครับ แล้วทำไมความแตกต่างของ damage มันถึงต่างกันอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม ล่ะ อ่ะ ตรงนี้เพื่อนๆก็อยากจะงงอยู่ใช่ไหมครับ เพราะว่าเจ้าตัวโล่ตัวเนี้ยมันจะมี Final M Bonus Damage อยู่ด้วยใช่ไหมครับ อยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มันก็จะมีการคิดสูตรดังนี้เนาะ ยกตัวอย่างเช่นตอนแรกเราก่อนใส่โล่จะอยู่ damage อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่ง นะครับ ให้เราบวก เก้าเปอร์เซ็นต์ ของ Final Damage Bonus ไป จะอยู่ที่ เก้าสิบ หน่วยนะครับ พอได้ตัวเลขมาแล้วก็จะอยู่ที่ damage หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้คือตัวเลขที่บวก Final Damage แล้วนะครับ หลังจากนี้เมื่อเราได้ค่าตัวเลขตัวนี้แล้วเนี่ย เราก็จะบวกเจ้าตัว M Damage Bonus ตัวนี้เข้าไปนะครับ ที่บวกมาจากโล่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็จะได้ Damage อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ ก็จะเป็นตัว Damage ที่เราได้มาจากหลังไซโล่นั่นเอง นั่นก็คือวิธีการคิดสูตรของเจ้าตัว Final M Damage Bonus นะครับ แล้วก็ตัว M Bonus Damage นั่นเอง หลังจากที่เห็นไปแล้วนะครับว่าการโจมตีปกติเนี่ยมันจะมีความแตกต่างที่ไม่ได้มากเท่าไหร่ มันก็แรงขึ้นมาแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว M Bonus Damage เนี่ยมันไม่ได้มีความสำคัญเพียงแค่นี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกับสกิล Soul Strike แล้วกันละครับ แต่ก่อนที่จะทดสอบกับสกิล Soul Strike เนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้าตัว M Bonus Damage ตัวที่เนี่ยมันเป็นค่าสถานะที่ เพิ่มความเสียหาย คงที่ให้กับตัวละครเรา แต่ค่าความเสียหายคงที่ให้กับตัวละครเราเนี่ยมันจะนับจากจำนวนฮิตของเราที่โจมตีไปนะครับ ถ้าโจมตีปกติเราโจมตีทีละหนึ่งฮิตมันก็จะบวกแค่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เท่านั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่การโจมตีของเรามีมากมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนฮิตที่เพิ่มขึ้น ห้า ฮิตจากสกิล Soul Strike ทุกๆฮิตของสกิล Soul Strike เนี่ยก็จะบวกค่า M Bonus Damage เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับ นอกจากนี้เองก็ มันก็ยังคูณตัว Final Damage ก่อนนะครับ คูณ Final Damage ก่อนแล้วก็ไปบวกกับ M Bonus Damage ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะทดสอบกับสกิล Soul Strike นะครับ ยิงไปครั้งแรกตอนที่ไม่มีโล่นะครับ damage จะอยู่ที่ สองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ damage ต่อฮิตจะอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบหก เนาะ อ่ะ สองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ หลังจากที่เราใส่โล่เข้าไปนะครับ อ่า ก็จะได้ค่าตัว M Bonus Damage เพิ่มเข้ามาแล้วก็ Final Damage เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ลองยิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ damage ต่อฮิตก็จะเปลี่ยนเป็น เจ็ดร้ ร้อยสามสิบหก แล้วนะครับ จะมีฮิตสุดท้ายที่ damage ที่จะแกว่งหน่อยตรงนั้นก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบหก แล้วนะครับ ต่อหนึ่งฮิต และมี damage รวมอยู่ที่ สามพันหกร้อยแปดสิบสาม จะเห็นได้ว่าความเสียหายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติถึง หนึ่งพัน กว่า damage เลยนะครับ เนื่องจากจำนวนฮิตที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีหลายฮิตเนาะ ทีนี้เราก็จะเห็นได้แล้วว่ามันจะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นมากๆ แล้วความแตกต่างของตัวเปอร์เซ็นต์ที่เราเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันเพิ่มจาก ก่อนใส่โล่เนี่ยแรงขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เหมือนเดิมให้เราเอา สามพันหกร้อยแปดสิบสาม นะครับ ลบด้วย สองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ก็จะได้ หนึ่งพันห้าสิบสอง นะครับ และเอา หนึ่งพันห้าสิบสอง เนี่ยไปหารด้วย สองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ คูณด้วย หนึ่งร้อย ก็จะอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นมา สามสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าเมื่อจำนวนฮิตที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย ความเสียหายก็ค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยนะครับ ตรงนี้เองก็ อยากจะให้เพื่อนๆรู้เอาไว้ แล้วก็เป็นการตัดสินใจในการทำเจ้าตัว M Bonus Damage นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้เห็นอย่างนี้ไปแล้วนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะอยากจะทำเจ้าตัว M Bonus Damage เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับสำหรับใครที่เป็นอาชีพสายที่โจมตีหลายๆฮิตแล้วก็มี skill ค่อนข้างเร็วนะครับ ซึ่งผมแนะนำจริงๆนะครับ ที่อยากจะให้ทำสำหรับอาชีพที่เหมาะสำหรับค่าโบนัส damage ตรงนี้นะครับ ก็จะมีแค่ไม่กี่อาชีพเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นเจ้าตัว Wizard ตัวนี้เองนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเหมาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill ที่มีหลายๆฮิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Soul Strike ห้าฮิตนะครับ อ่า Soul Strike ห้า hit Storm Gust เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดฮิตนะครับ รวม skill Lord of Vermilion ก็ damage จะอยู่ที่ หกฮิตนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเหมาะมากสำหรับการทำ M Bonus Damage นะครับ รวมถึงอาชีพ Assassin ที่มีคนเล่นเป็นสายมีดสองมือด้วยนะครับ เพราะว่า Assassin เนี่ยเมื่อโจมตีหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะทำการโจมตีสองครั้งแถมเขายังจะมี skill Double Attack ด้วย จะทำให้การโจมตีหนึ่งครั้งของ Assassin เนี่ยมีจำนวนฮิตสูงถึงสี่ฮิตนะครับ ตรงนั้นเองก็ค่อนข้างเหมาะสำหรับ Assassin ด้วยเช่นกัน ส่วนอาชีพอื่นๆเนี่ยถ้าอยากจะทำได้หรือเปล่านะครับ อาชีพอื่นๆผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ ยกตัวอย่างเช่น Hunter เองก็ตามนะครับ จริงๆ Hunter ถ้ามันยิงเร็วไม่พอนะครับ ให้เรามองไปที่การเพิ่ม Attack จะดีกว่านะครับ ถ้าหากให้เปรียบเทียบกับเจ้าตัวโบนัส damage เนาะ ส่วนอาชีพอื่นๆที่มี skill หลาย hit แต่ว่า cooldown ค่อนข้างนานอย่างพวก Knight ที่เป็น skill Pierce ห้าฮิตนะครับ อันนี้เองก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ ตรงนั้นก็ไปทำค่าอื่นๆจะดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่า Pen หรือว่าค่า Final Damage เองก็ตามนะครับ และถ้าบอกว่าเป็นเจ้าตัว Wizard แล้วก็ Assassin ที่มันเหมาะกับการเพิ่มค่าสถานะนี้เนี่ย ช่วงต้นเกมเนี่ยเราควรจะทำยังไงดีนะครับ เราควรจะอัพคาถาก่อนดีไหมหรือจะไปอัพโล่ก่อนดีกว่าที่มันเพิ่มเจ้าตัวโบนัส damage นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลองทดสอบกันเลยดีกว่านะครับว่าการเพิ่ม stack ตรงนี้เนี่ย มันจะมี damage ที่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่คาถากันก่อนดีกว่าเนาะให้เราจำ damage กันอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปตีบวกเนาะเพื่อที่จะเช็ค damage ให้คงที่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการ ตีคาถาหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ตีโล่หนึ่งครั้งอัปเกรดขึ้นมานะครับ ก็มาดูกันอีกทีหนึ่งละกัน ก่อนที่จะไปก็เช็ค damage ให้เรียบร้อยเนาะ เมื่อเรา Soul Strike ไปแล้วนะครับ damage จะอยู่ที่ สามพันหกร้อยแปดสิบสาม หน่วยนะครับ หลังจากนั้นก็วิ่งไปที่ เอ็น พี ซี ตีบวกเพื่อทำการอัปเกรดเจ้าตัวคาถาสักครั้งหนึ่ง ซึ่งการอัปเกรดคาถาหนึ่งครั้งเนี่ย มันก็จะมีการเพิ่ม Attack อยู่จำนวน แปด หน่วยนะครับ แล้วก็ค่าเจาะเกราะอีก สี่ หน่วยนะครับ ก็ให้ทำการอัปเกรดไปหนึ่งครั้ง อ่า ตอนนี้ก็อัปเกรดมาแล้วนะครับ ก็ได้เป็นค่า Magic Attack เพิ่มมา แปด หน่วย แล้วก็ค่าเจาะเกราะอีก สี่ หน่วยนะครับ ทีนี้เราก็ไปทดสอบคูณกันอีกครั้งหนึ่งว่า damage มันจะเพิ่มมาประมาณเท่าไหร่นะครับ ยิง Soul Strike ไปอีกหนึ่งครั้ง damage จะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยหก นะครับ ซึ่งความต่างของ damage เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม หน่วยเนาะ แตกต่างกันอยู่ ยี่สิบสาม หน่วยนะครับ ต่อไปก็ให้เราทำทำเหมือนเดิมนะครับ ก็เช็ค damage ต้นอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปตีตัวโล่เนาะ สามพันเจ็ดร้อยหก นะครับ ถ้าเราอัปเกรดโล่หนึ่งครั้งนะครับ จะได้ M damage อยู่ที่ หก หน่วยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ กดอัพไป อ่า ก็เป็น ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ M damage เพิ่มขึ้นมา หก หน่วย และเราก็กลับไปลอง skill กันอีกหนึ่งครั้งละกัน กลับมาทดสอบ skill กันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเห็น damage เพิ่มขึ้นมาเป็น สามพันเจ็ดร้อยสามสิบหก นะครับ ลบกับ damage ต้น สามพันเจ็ดร้อยหก นะครับ damage จะเพิ่มขึ้นมา สามสิบ หน่วยเลยทีเดียว ทีนี้เพื่อนๆก็คงจะเห็นความแตกต่างของ damage ตรงนี้แล้วนะครับว่าการเพิ่ม M Bonus Damage หก หน่วยเนี่ย มันมีความรุนแรงมากกว่าการเพิ่ม M Attack แปด หน่วย แล้วก็ค่า Pen สี่ หน่วยมากเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เจ้าตัวค่า Bonus Damage ตรงนี้เนี่ย มันสามารถใช้ได้แค่ช่วงต้นเกมและกลางเกมเท่านั้นนะครับ หากใครที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ๆ หรือว่ายังไม่ได้อัพของเยอะนะครับ แนะนำว่าให้ทำ damage โบนัสไปก่อนนะครับ แต่ถ้าใครที่เริ่มมีของที่จะอยู่ในระดับที่สูงแล้วนะครับ damage ต้นเนี่ยมันสูงกว่า หนึ่งหมื่น ขึ้นไปแล้วเนี่ย การทำ M Attack หรือ M Pen รวมถึง Final Bonus Damage เนี่ยตรงนั้นก็จะดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากเพื่อนเพิ่งเริ่มเล่นใหม่ๆก็แนะนำว่ายังไงก็ให้ทำเจ้าตัว damage bonus ก่อนนะครับสำหรับตัวละครคลาสไหนที่มันมีจำนวน skill ที่สร้างความเสียหายหลายๆฮิตนะครับ ส่วนอาชีพที่สร้างความเสียหายแค่ฮิตเดียวเนี่ย ตรงนั้นผมก็ไม่ขอแนะนำละกันนะครับ หลังจากที่ใครดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายคนนะครับ ที่ยังคงไม่รู้ว่าค่าสถานะตัวนี้เนี่ย มันก็มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับ เพราะว่าทางหลายๆช่องเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้แนะนำให้อัพค่าตัวนี้มากสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากเขาบอกว่าใน late game ลงไปเนี่ยค่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เหมาะนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ คือเขาไม่ได้พูดผิดนะครับ เพราะว่า late game เนี่ยเจ้าตัวค่านี้เนี่ยมันไม่ค่อยแสดงผลมากเท่ากับการเพิ่ม Attack พื้นฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Damage Bonus ต้นนะครับ หรือว่าค่าเจาะเกราะรวมถึงค่า Final Bonus Damage เองก็ตามนะครับ แต่ว่าถ้าเราเพิ่มในช่วงต้นเกมเนี่ยรับรองว่านะครับตัวละครของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งแบบก้าวกระโดดมากๆเลยนะครับ ถ้าหากทำกันถูกต้องเนาะหากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องของ Level ไฟว์ ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลใหม่ๆ ที่เราจะเอามาลงกันให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ Level ไฟว์ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่อีกครั้งในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายทุกคน